สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ ชุดนี้เป็น ลูกนี่เป็นเยโกโก้นะครับ เยโกโก้บวกแม่มณีแดง นะครับแม่คู่เกิดมณีแดงนะครับชุดนี้ นี่ปล่อยปล่อยปล่อยสวนนะครับ ปล่อยสวนหม่อนไหมนะครับ นี่เลี้ยงไว้ที่สวนนะครับสวนหม่อนไหม ชุดนี้มีทั้งหมดสิบหกตัวนะครับ เออ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมันได้เยอะจังแต่คือสิบหกตัวจริงๆนะครับ คอกเดียวนะสิบหกตัว สองสี่หกแปดสิบเอ็ดสอง สี่สิบห้าตัวที่อยู่ตัวตัวที่สองตัวที่อยู่ตรงปากทางครับปากปากกรงครับ สิบหกตัวครับชุดนี้ ต้องรอดูว่าเอได้ตัวผู้กี่ตัวแล้วรอดูว่ามันจะเก่งแค่ไหนนะครับ นี่เป็นลูกของเจ้าเยียโกโก้นะครับ นี้ก็วันนี้ก็ต้นเดือน นี้ประมาณ ยี่สิบวันนะครับ ชุดนี้ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับแม่ไม่ใช่แม่ตัวนี้นะครับแม่ตัวนี้เป็นแม่มือปืนนะครับ โอเคนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ